การดูแลตัวเองสำหรับยุ้ยเนี่ยมันไม่ได้เป็นภาระหรือความยากลำบากสำหรับตัวยุ้ยเลยทำงานก็ทำงานเต็มที่เที่ยวก็เที่ยวเต็มที่เลี้ยงลูกก็เลี้ยงเต็มที่ ก็เริ่มมาจากแบรนด์แรกนะคะยุ้ยทำ Olivia Diamonds แล้วก็ มันก็อยู่ตัวแล้ว แล้วยุ้ยก็เลยอยากทำอะไรเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังที่ให้เด็กวัยรุ่นสมัยใหม่เนี่ยใส่แล้วรู้สึกว่า เนี่ยเรามีพระอยู่ในตัวนะ แต่ว่าตะกรุดเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นตะกรุดแบบโบราณแบบว่าเฉยๆนิดนึง ก็เลยมาทำ Leila Amulets ที่เป็นแบบ มี setting ที่มันแบบดูทันสมัยหน่อยอะไรเงี้ยค่ะที่เข้ายุคเข้าสมัยค่ะ
Allons plonger vers les ciels de Méditerranée.
ก็ไม่นานมากนะคะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่เพราะว่ามันเป็นเครื่องประดับที่เป็นเครื่องรางของขลังอะค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็เหมือนโด่งดังไปถึงต่างประเทศด้วย
Vers les ciels de Méditerranée.
ก็ตอนเด็กๆเนี่ยยุ้ยเป็นคนค่อนข้างรักตัวเองดูแลตัวเองมากๆ ตั้งแต่เรื่องชอบ fashion ใช้ชีวิตเต็มที่มากเพราะว่าตอนวัยรุ่นเนี่ยชอบออกไปเที่ยวตอนกลางคืนมากแบบไปปาร์ตี้สังสรรค์เจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเขามีแบบว่าปาร์ตี้ที่ไหนเราก็จะไปทุกที่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเราเริ่มแบบอายุ40กว่าเนี่ยเราก็ออกไปบ้างก็คือ ยังไม่อยากแบบเป็นแม่ที่แก่แล้วก็เพราะว่าตัวยุ้ยเองยุ้ยไม่ได้เป็นคนแบบเรียบร้อยหรือว่า เป็นแม่แบบไม่ออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตัวยุ้ยเองเพื่อนเยอะมาก ก็จะมีเพื่อนชวนไปนู่นไปนี่ตลอดเวลาเลย
จะเรียกว่าเป็นคุณแม่สายปาร์ตี้ได้ไหมคะ
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่ายุ้ยก็รู้ว่าเราไปเที่ยวถึงได้กี่โมงอะไรมันจะไม่สุดเหมือนแต่ก่อนแต่มันก็ยังได้อยู่ ตอนนี้ก็มีลูกสองคนแล้วเป็นลูกชายด้วยก็เลยก็
ค่ะ
ต้องเหมือนเล่นกับลูกแบบเด็กผู้ชายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แต่ว่ายุ้ยเป็นคนเลี้ยงลูกแบบ เหมือนติดดินนิดนึงไม่ค่อย spoil มาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่ค่อยตามใจมากเลยแล้วก็ เหมือนเป็นแม่ใจดีไม่ได้ดุมากแต่ว่าจะสอนลูกตลอดเวลาว่าให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรไม่ดีก็จะสอนจะเตือนตลอดอะค่ะ ก็ส่วนใหญ่ยุ้ยชอบพาลูกไปเที่ยวทะเล มากๆ แล้วก็ถ้าไม่มีโควิดก็ไปต่างประเทศบ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเวลาไปเที่ยวทะเลกันนี่คือทำกิจกรรมอะไรคะว่ายน้ำเล่นเซิร์ฟหรืออะไรกันคะ
ก็พาลูกไปเล่นเซิร์ฟค่ะ เพราะว่าลูกชอบมาก ค่ะ ตัวยุ้ยเองยุ้ยเป็นคนแบ่งเวลาถ้าเกิดทำงาน ในช่วงที่ทำงานเยอะๆเนี่ยเพราะยุ้ยจะทำหลายอย่างมากยุ้ยก็จะแบ่งเวลาว่าทำงานให้มันเยอะๆอัดๆแน่นเข้าไปแล้วก็ พักยาวคือพาลูกไปเที่ยวยาวแล้วก็กลับมาทำงานใหม่แล้วก็พักทำงานก็ทำงานเต็มที่เที่ยวก็เที่ยวเต็มที่เลี้ยงลูกก็เลี้ยงเต็มที่
Allons plonger vers les ciels de Méditerranée.
คือตัวยุ้ยเองเนี่ยยุ้ยเป็นคนดูแลสุขภาพร่างกายตั้งแต่เด็กๆจนถึงวัยที่เป็นคุณแม่ค่ะชีวิตประจำวันเนี่ยก็ยังออกไปสังสรรค์ปาร์ตี้กับเพื่อนบ้างยุ้ยก็เลยจะเลือกทานอาหารที่มีคุณภาพกับร่างกายก็จะเลือกทานผักผลไม้เยอะหน่อย แล้วก็จะทานอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายแบบอะไรที่ทอดๆเยอะๆก็จะไม่ค่อยทานนะคะแล้วก็ เหมือนยังใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมวัยรุ่นบ้างแต่ว่าอาจจะน้อยลงเพราะว่าต้องกลับมาดูลูก พาลูกไปเที่ยวแบบที่แบบธรรมชาติอากาศดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีสถานที่ที่ไหนที่ชอบไปเป็นพิเศษบ้าง
ก็ไปทะเลก็คือเขาหลักที่ชอบที่สุดเพราะว่ามันมีที่เล่นเซิร์ฟอยู่ตรงนั้น ในฐานะที่เป็นคุณแม่ลูกสองแล้วก็อายุ 40 กว่าแล้วอยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าเครียดแล้วก็อย่ากังวลเรื่อง สุขภาพให้หันมา ออกกำลังกายบ้างดูแลตัวเองแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะแล้วก็ทานรังนกแท้เป็นประจำ ทำให้เราแบบดูสวยเด็กกว่าวัยตลอดเวลาค่ะการดูแลตัวเองสำหรับยุ้ยเนี่ยมันไม่ได้เป็นภาระหรือความยากลำบากสำหรับตัวยุ้ยเลยเพราะว่ายุ้ยเนี่ยอยากใช้ชีวิตให้มัน แข็งแรงแล้วก็สวยสดใสสวยสมวัยแล้วก็แก่ช้าลง ถ้ามีลูกแล้วหรือว่าอายุเริ่มมากขึ้นแล้วเนี่ยอย่ากังวลมากเพราะว่าถ้าเราเลือกทานอาหารที่มันทำให้ร่างกายแข็งแรงมันก็จะทำให้เราเนี่ยอยู่กับลูกได้นานๆก็ท้ายที่สุดนี้ก็คือสิ่งที่ยุ้ยทำมาทุกอย่างเนี่ยก็คืออยากให้ตัวเองสุขภาพดีแล้วก็คือตัวยุ้ยเนี่ยเป็นคนรักตัวเองด้วยเพื่อที่จะมี อนาคตที่ยาวนานที่จะไปอยู่กับลูกนานๆแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยค่ะ